เริ่มเลย ดูเนี่ย เทียบกับขา อ้วนตักเลยปลา ห้าหกโลได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย อ้วนมากชะโดเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้เยอะมากเลยครับผม โอ้ย มาครับผมผมพามาซ้ำชะโดนะครับ ก็ ลองตีไปสองสามไม้แล้วก็ไม่มีอาการอะไรครับผมเดี๋ยว ลองตีซ้ำอีกสักหน่อยนะครับ ครึ้มเหมือนเดิมครับอากาศวันนี้ตอนนี้ก็น่าจะบ่ายสองครึ่งแล้วมั้ง ออกมาเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าจะกัดหรือเปล่าด้วยครับผมไม่รู้ว่าปลามันย้ายไป จุดอยู่ยังนะ ลมลมแรงมาก ครึ้มนี่ยังเลย อากาศก็ครึ้มลมก็แรงนะครับ แต่ผมยืนดูแล้ว ครึ้มลมก็แรงนะครับ แต่ผมยืนดูแล้ว ตัวนี้ไซโบ้เลยนะครับผม กัดไม่โดน พุ่งมาเห็นตัวเลยอ่ะ ตัวนี้สามสี่โลแล้วมั้ง ยังใหญ่เลยครับ กัดไม่โดนได้ไงวะ อู้ใหญ่จริงเลยตัวนี้ใหญ่จริงครับผม มีสามนะผมว่า เห็นตัวเลยนะครับน้ำมันใสนะครับผม ใส่ลากเร็วไปมั้ง โอ้ยเอ้ยมาไม่โดนวะ กัดไม่โดนนะครับผม มันน่าจะ เฉียวเฉียวเหยื่อนะเมื่อกี้นะ ไม่ซ้ำซะด้วยนะ อือหือ โอ้โห ตัวใหญ่เลยเนี่ย กัดไม่โดน ตัวใหญ่ด้วย ไม่ซ้ำอีกนะ น้ำมันตื้นนะปลามันเลยกัดลำบาก ปากก็เลอะเลย ไม่กัดไม่โดน ลากช้าแล้วนะ โอ้ไม่ซ้ำเลยป่า ป่าก็เล่อน้ำขุ่นควักเลยนะพ่อ ครึ่งโลซะมั่งเนี่ย อือหือ หายเลย โอ้เสียดายปลามาก กัดไม่โดน นี่แน่อุ้ย หลุด โอ้โห สายใหญ่อะดิ ว่าน่าจะวัดไม่หย่อนสายหย่อนหน่อยๆ <laughs> โอ้โหหลุดเลยครับผม ไม่ได้ ใสเบลเลอร์แล้วขึ้นน้ำเลย ย้อนกลับมาตีนะครับผม ไอ้ช่อนก็หลุดไปตัว โดก็กัดไม่ถูกเมื่อกี้ไทเบลเลอร์เลยขึ้นอยู่ น้ำหางบานเลย มันเอาหัวเข้ากอเนี่ยครับอ่า ตาปล่อยแล้วนะหางขาดไปเลย ดูดิ อีป๊อก ดูที่ส่งแล้วก็ดี ทำไมทำไมหางร่วนไปแล้วครับผม โอ้โหไหลเหยื่อไหลเหยื่อ ดันน้ำมานี่นะครับ ผมจะไปนั่งหลบมันละมันหลบมันก็ไม่กัด กี้ตัวใหญ่นะตอนที่ผมกำลังจะลงมานะ ขึ้นน้ำอยู่ครับ เข้าก่อนแล้ว โอ้ทะลุเลย โดนแล้ว ใสเท่าวันนั้นเลยครับผม <laughs> ใหญ่กว่าหน่อยเองด้วยนะ โอ้โหทะลุกระโหลกเลยทีเดียวครับ นี่ผมย้อนไปที่อื่นแล้วผมทิ้งไว้นะผมมาตีมาตีมันนะครับผม ถ้าตื้ออยู่เรื่อยๆมันก็กัดนะแต่มันกัดไม่จริงจังแต่ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เรามากัดมาตีนะ มันกัดจริงนะครับผม มันจะวิ่งเข้านี่ให้ได้ครับ ต้องล้างให้อยู่นะไม่งั้นอดนะครับนี่ขนาดไซส์เล็กนะ ถ้าไซส์ใหญ่จะไปเหลือเหรอ เข้าแน่นอน มาแล้วครับ ตั้งกล้องที่เดิมก็กลับวันนั้นเลยนะ <laughs> นี่ดูสิ ตัวนี้ก็ โลไปปลายนะครับผมเนี่ย เหมือนมันใหญ่ใหญ่กว่าวันนั้นนะ นี่ครับปลายางทาโร่นะ วัดทะลุเลยดู อ้วนมากชะโดเนี่ย ผมว่ารุ่นนี้เยอะมากเลยครับผมแต่เมื่อเช้าเนี่ยที่มันกัดผมตัวหนึ่งอะ ตอนช่วงบ่ายสองนะผมว่าไอ้ตัวนั้นนะใหญ่มากครับแต่ว่ามันกัดไม่โดนเหยื่อ แล้วก็เห็นมีขึ้นน้ำอยู่นะตอนที่กำลังจะลงมาซ้ำตีซ้ำนะครับ ขึ้นน้ำอยู่ใหญ่แล้วมันเข้าไปในกอนี่นะ เดี๋ยวซ้ำใหม่ครับผม นะ ไปดูตัวแรก ของวันนี้ ช่อนก็หลุดนะครับชะโดก็ผิดไปทีนึง แต่ทีนี้โดนเลย ปลายางทาโร่นะบอลนะครับผมฝากด้วยครับ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม สุดยอด วันนี้เดี๋ยวมาลองลองดูนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันคนละวันกับที่ผมได้ไปตัวหนึ่งนะครับผม คนละวันกับที่ได้ไป วันนั้นได้เข้ามาได้ปลาชะโดตัวเดียวเองนะวันที่คึมๆ ตรงนี้ได้ไปสองนะครับผม มีกัดเยอะนะแต่ไม่รู้วันนี้จะมีหรือเปล่านะครับเหมือนเงียบๆเลย เหมือนแบบ เฮ้ยขึ้นน้ำพอดีเลย โอ้มันหลบหรือมันขึ้นน้ำ ตีไปอย่างนั้นนะครับ เหมือนมันหลบนะ อุ้ย ขอโบโบ้หน่อยนะ ปลาดันหรือว่าอะไรเนี่ย อืม กระโดดอะไรวะเนี่ย ตัวเล็กด้วยล่ะ กัดจนเหยื่อจมไปแล้วมึงยังกัดไม่วัดไม่อยู่อีกครับ น่าจะเล็กน่าจะเล็กจัด อืมขึ้นอยู่นะ มาแล้ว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  ขอไซส์สองไซส์สามก็ได้นะ สอง สักสองสักสามก็โอเคครับ ได้ลวกจิ้ม โอ้โหสายสองสายสามมานี่ โอ้โห สายสองสายสาม มานี่ โอ้โหสายสองสายสามมานี่ อัง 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 จ้า โอ้โหเขาโตนะครับโอ้ โห มาเริ่มเลย มาเริ่มเลย มาเริ่มเลยนะครับผม โอ้ย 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 ติดยังไงวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวต้องเล่นให้หมดกันครับ ติดทะลุนะแต่ติดขอบปาก เดี๋ยวครับขึ้นยากหน่อย โอ้โห โอ้โหห้าหกโลแล้วมั้งตัวเนี้ย โอ้ย โคตรใหญ่เลยครับผม เริ่มเลย ดูนี่ เทียบกับขา นู่นกัดอยู่นู่นไม้นู่น โอ้ยใหญ่จริงนะครับตัวนี้มีห้าหกสี่ห้าหกโลอะ
ขึ้นข้างบนนี่หรอ
ห้าหกโลนะดูแล้ว
ขึ้นข้างบนนี่
อุ้ยอ้วนตักเลยป่า ห้าหกโลได้ไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
มันอยู่ในประมาณสี่สี่ห้า สี่สี่โล
เนี่ยสี่ห้าโลนะ โอ้โห
สี่ห้าสี่ห้าสี่
นี่ครับปลายางทาโร่เบ็ดเจ็ดโอนะ เนี่ยมันติดแล้วมันทะลุตรงนี้นะครับเนี่ย ขอบปากเนี่ย แต่ว่ามันแข็งอยู่นะ ต้องเล่นพักใหญ่นะครับเพราะว่ามันปลามันแรง ปลาแรงโคตรดีเลย โอ้ สุดยอด โคตรใหญ่ ดู
กัดจนได้กัดจนได้
บอกแล้วว่ามันมีไซส์ใหญ่นะ โหแล้วอ้วนมากเลยป่า โอ้ ครับ หัวกับมือเนี่ย สี่กว่านะห้าประมาณนี้แหละไม่เกินเนี้ย สุดยอดครับโอเคปลายางทาโร่นะบอลนะ ฝากด้วยครับผมเหยื่อเด็ดชะโดชอบ สุดยอดยังหนัก
ลงย้อนยัง เอายัง
ยัง ครับผม วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับผม อ่าปลาชะโดสองตัวเนี่ยคนละวันกันนะครับผมที่ผมได้ตัวไปนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันของ ช่วงเช้านะครับตอนนี้ เกือบแปดโมงเช้าแล้วพอดีมีงานช่วงบ่ายนะครับผม ช่วงเช้าก็เลยขอออกมา ลองตรงนี้ดูหน่อยครับผมเพราะว่าปกติออกมาตกแต่ช่วงเย็นนะครับ เดี๋ยวมาหาผลงานเพิ่มนะครับผมไม่รู้ว่าจะจะโดนหรือเปล่านะครับผม ก็อุปกรณ์นะครับ นี่ครับเป็นคันอิเล็กต้านะครับผมอัมมารีโปรนะครับโปรคาร์บอนนะครับผมแล้วก็สาย พี อี สามนะครับ สายหน้าห้าสิบปอนด์นะครับผม แล้วก็ grip เป็นเบอร์หนึ่งครับของล็อกสแนปนะครับ แล้วก็รอกไดว่าอันฟาครับส่วนพระเอกนะครับผมนี่เลยครับปลายางทาโร่นะครับผม เหยื่อน้ำบอลนะครับค่ายบอลลัวนะครับน้ำหนักอ่าสิบหกสิบหกกรัมนะครับผม ขนาดสิบเอ็ดเซนครับผม จะโดชอบครับของอร่อยเลย <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวไปลองดูกันครับผม จะมีโต๊ะมีแต้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ ลองดูครับช่วงเช้านะครับผม แต่ว่ายังไม่ยังเห็นขึ้นจิบอยู่ฝั่งนู้นนะ ขึ้นจิบอยู่ไกลๆครับปกติมันจะจิบอยู่ใกล้ๆนะ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกันมีแต้มเพิ่มไหม ลองเลยครับผม จะได้ไม่เสียเวลา ไซส์ห้ามาเลยแล้วกันนะเช้านี้ ดีนะครับไอตัวใหญ่มันไม่ ไม่วิ่งเข้านี่ทีแรกนะ มันวิ่งออกมาทางซ้ายก่อนนะครับ ดังนั้นงานเกิดเลย เงียบนะครับ วันนี้เงียบ เงียบจริง ไม่กัดเลยนะมีขยับไฟมาทีเดียวเอง เฮ้ยสองทีเอง ต้องย้ายครับ ทิ้งไว้ก่อน ไปหาที่อื่นก่อนครับผม เงียบกิ๊บเลย มาเดี๋ยวมาดูปลาช่อนนะครับผม ก็ชะโดช่วงเช้านี้ไม่มานะ <laughs> มีขยับใส่ไปสองทีนะครับผม แล้วก็หายไปเลย เดี๋ยวมาตีปลาช่อนก่อนนะครับ ปลาช่อนก็ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวลองดูนะครับผม ยามเช้าแสงอาจจะสะท้อนหน่อย เดี๋ยวอาจจะย้อนไปตีชะโดอีกนิดนึง เดี๋ยวลองปลาช่อนกัน แดดแรงแต่เช้านะครับ ลุ้นตรงนี้แล้วครับผม ถ้าตรงนี้ไม่มีคือจบแล้ว กัดไปทีเดียว ตัวเล็กด้วย กัดไม่โดนนี่ได้ ก็เช้านี้ก็ไม่ได้เรื่องแล้วครับ ปลาหายหมดเลย แทบไม่มีตัวเลย ไปอยู่ตรงไหนกันหมดเนี่ย โอ้โหปลาอะไรนะขึ้นน้ำอยู่นู่น น้ำหางบึ้มเลย อยู่ไกลๆนู่นนะครับผม โอ้โหโอ้โหโดดเหยิงเลย กัดตรงไม้พอดีนะ ไม่แห้วแล้วครับ <laughs> เช้านี้ผมไม่แห้วแล้วนะครับผม อืมเดี๋ยวหันหลังให้น้ำก่อนนะครับ เมื่อกี้มันมีปลาอะไรมั้งครับขึ้นอยู่ตรงนู้นนะบึ้มเลย นี่ <laughs> ไซส์ประมาณขีดขีดถึงได้ขีดหนึ่งอะ นี่ครับผมเม่นยางแคะสีเหลือง เกือบแห้ว ตีจนเหงื่อแตกนะครับผมโอ้โหผมไล่ตีมาตรงนู้นนะนู้นนะ ไกลนะ เลาะมาจนแทบจะสุด สุดทางเลย <laughs> เพิ่งโดนกัดตัวที่สองนะครับแล้วก็กัดอยู่เลยนะตัวแรกมันกัดคายตรงนี้ครับ ตัวเล็กๆนะปลานะครับผมถ้ามีตรงนู้นนะปลาอะไรนู้นขึ้นน้ำใหญ่จังเลย เป็นแนวน้ำตื้นนะครับน่าจะเป็นปลาช่อนเลย แต่ว่าตีไปแล้วมันไม่ตรงที่นะ ลากไม้นี่มากัดแทนนะครับผม อ่ะผสมผสานไปนะครับผมคลิปนี้นะครับนี่ครับเม่นยางแคะสีเหลืองนะบอลนะครับ เดี๋ยวหาต่อครับผมยังไม่หมดเวลา สุดยอด อ่ะโอเคครับผม ก็เช้านี้ออกมาหา อ่าตีชะโดตีปลาช่อนซ้ำนะครับสรุปเช้านี้ผมได้ปลาช่อนมาตัวเดียวนะ <laughs> นี่ครับอยู่ท้ายรถเนี่ย ห้อยอยู่เนี่ย <laughs> โอ้โหเช้านี้แบบไม่กัดเลยนะครับผมปลานะครับผมแล้วก็หมดเวลาแล้วด้วยครับผม อ่าสรุปคลิปนี้ก็ได้อ่า สรุปคลิปนี้ผมก็เอา ชะโดลงสองตัวนะครับผมแล้วก็ปลาช่อนหนึ่งตัวนะครับผม กะมาหาเพิ่มช่วงเช้านะ ได้มาตัวเดียวนะครับผมปลาไม่กัดเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมก็ยังดีนะครับผมคลิปนี้ชะโดสองช่อนหนึ่งนะครับผม ก็ถือว่าได้ชะโดไซส์บอสมาตัวแล้วครับผมประมาณสี่ห้าโลนะครับประมาณนั้นแหละ ไม่เกินนี้นะครับผมอุปกรณ์ก็ตามคลิปเลยครับผม อ่ะโอเคครับวันนี้ก็ไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากเหยื่อนะบอลด้วยครับผมค่ายบอลลัวนะครับผม เม่นยางแคะแล้วก็อ่าปลายางทาโร่นะครับผมปลายางทาโร่เป็นเหยื่อชะโดนะครับแล้วก็เม่นก็เป็น กบยางเหยื่อปลาช่อนนะครับผมถ้านาท่านใดที่ยังไม่เคยก็ ไม่เคยใช้ก็ลองหาซื้อใช้ดูได้ครับเนี่ยลองตามร้านอุปกรณ์ตกปลาใกล้ๆบ้านดูก่อนครับ ถ้าไม่มีก็ลองสั่งในออนไลน์ครับผมเยอะแยะครับ โอเคครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับผมไปสวัสดีครับผม